ครับ ก็ วันนี้ก็เรามาดูแพะที่กำลังใกล้คลอดนะครับ แพะกำลังใกล้คลอดก็จะอาการประมาณนี้นะครับ หูจะตั้งๆนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตหูนะครับ หูจะตั้งๆนมก็จะคัดตึง แล้วก็จะร้องจะเบ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่สักพักนึงนะฮะแต่ว่าน้ำคร่ำยังไม่แตกนะครับ น้ำคร่ำยังไม่แตก เดี๋ยวรอ น้ำคร่ำแตกก็ อาจจะช่วย ถ้าเกิดว่าลูกตัวใหญ่เกินไปก็ต้องช่วยคลอดนะครับ ช่วยล้วงเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของแพะเฉยๆนะครับ ใน กรณีที่กำลังจะคลอดลูกนะครับ ก็จะมีอาการร้องแล้วก็หูตั้งๆเห็นไหมฮะหูตั้งๆกระวนกระวาย ลุกมั่ง นอนมั่ง เบ่งมั่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูจิ๋มนะฮะดูจิ๋ม นะฮะน้ำก็จะ เห็นไหมกำลังเบ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็พยายามเบ่งอยู่นะครับ เอาใจช่วยนะครับ เป็นธรรมชาติของแพะนะฮะ ธรรมชาติของสัตว์นะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงก็จะเห็นลูกแล้วครับ จะออกมารอดหรือไม่รอดก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ แต่ว่านี่คือ นะ เหมือนเท้าจะออกมาแล้วนะครับ เห็นนะฮะ อืดลูกอืดอืดลูก นะฮะจะมีเหมือนกับเท้าออกโผล่ออกมาเลยนะฮะ นั่นนะฮะ อืดลูกอืดลูกอืดอืดอืด ต้องคลอดออกเองให้ได้ลูก ธรรมชาติของเขาเขาต้องคลอดออกเองได้นะครับ ลูกน่าจะตัวโตอยู่นะฮะ ก็ ควรที่จะลดอาหารแม่นะครับ ในเดือน2 เดือนที่จะก่อนคลอดนะครับ เพื่อจะให้ลูกไม่ตัวโตเยอะ นี่คือธรรมชาติของเขานะครับ ธรรมชาติของเขา ผมก็จะพยายามให้เขาคลอดเองนะครับ โดยธรรมชาตินะฮะ แต่เราก็เตรียมผ้าเตรียมฟางไว้นะครับ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก อืด จีแมลงวันก่อนนะครับ อันนี้เท้านะครับโผล่มาแล้ว ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ลูกค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ นิดหน่อย อืดลูกกัดฟันลูก กัดฟันกรอดกรอดเลยแม่มัน อีกลูกอีก อีกลูกอีก แสดงว่าลูกตัวโตมากนะครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้หัวนะครับนี่หัว อันนี้หัวนะฮะอันนี้ลิ้นนะฮะกำลังออกมาอยู่ครับ แมลงวัน อันนี้คูนขานะฮะ ต้องช่วยนะครับเพราะถ้าอย่างนี้ต้องช่วยแล้วนะฮะ อีกหน่อยลูกอีกหน่อย เดี๋ยวผมต้องช่วยก่อนนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วก็เช็ดนะครับทำความสะอาดจมูกนะฮะ จมูกเพื่อที่จะไม่ให้แพะสำลักน้ำคร่ำนะครับ และระวังขาตกล่องนะครับต้องหาฟางมานะฮะเดี๋ยวต้องหาฟางมานะครับ โอเคนะครับปลอดภัยดีนะครับ เดี๋ยวต้องให้แม่มาเลียนะฮะต้องให้แม่มาเลียนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ลูกนะฮะต้องให้แม่มาเลีย ส่วนรกนี่เดี๋ยวก็จะหลุดออกมาเองนะฮะไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมไปหาฟางก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวสะดือต้องเอาทิงเจอมาราดนะครับ สะดือนะฮะต้องรีบราดทิงเจอ นะครับ นี่นะฮะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ นี่นะครับก็ด้วยสัญชาตญาณของลูกแพะนะฮะก็พยายามที่จะหาเต้านมแม่อยู่นะครับ ยังนะฮะยังดูดไม่ได้ ก็ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่จะให้ลูกได้กิน น้ำนมนมน้ำเหลืองนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิต้านทานให้กับลูกแพะนะครับ เดี๋ยวแม่ก็จะนอนให้ลูกกินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ยอมให้ก็ต้องจับแม่นะครับจับประคองไว้ ยังหาไม่เจอนะครับยังหาไม่เจอ <laughs> จิบจับจิบจับดูดปากเปล่าอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ แม่เขาก็จะให้กินเองนะฮะ นี่นะครับก็ได้กินแล้วนะครับ นมน้ำเหลืองนะฮะก็เป็นนมที่ดีนะครับควรจะได้กิน หลังจากคลอดลูกนะฮะซึ่ง เป็นนมที่มี ภูมิต้านทานนะครับภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูกนะครับ นะครับ ก็ถือว่าจบสิ้นกระบวนความนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ 3F Ranch นะฮะ แล้วก็เพจถูกใจ 3F Ranch นะครับ มีข้อมูลดีๆ อะไรก็มาแชร์กันเป็นวิดีโอให้ได้ดูได้ศึกษากันนะครับ วันนี้ผมเล็กจาก 3F Ranch ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ